ใครได้เป็นเจ้าของคันนี้ยังกระถูกหวยสองล้านเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมมันประหยัดจากป้ายแดงเกือบสองล้าน
โอ้ เหรอ ยังไงฮะ โอ้โห
คันนี้นะคะออกห้างเนี่ยออกป้ายแดงมาเนี่ยเจ้าของออกมาสี่ล้าน
สี่ล้าน
แต่คันนี้เราขาย สองจุดสามเก้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน
สองจุดสามเก้า
สวยยังไง ตัว บี เอ็ม Series ห้า ห้าสามศูนย์ อี สองจุดศูนย์ M Sport เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ ไม่ใช่เป็นตัวธรรมดานะ เป็นชุดแต่ง M Sport ด้วยคันนี้ปี สองพันสิบแปด
เจ้าของเก่าแถมวอชชาร์จด้วยใช่ไหม
เป็นแบบ fast charge ให้นะคะ
โอ้โหชาร์จเร็วกล้องนี้แบบ มองเห็นรอบคันของคุณชมพู
โอ้โห เครื่องยนต์
เครื่องยนต์
เบนซินมาพร้อมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ
ตอนเป็นเครื่องยนต์เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้า
ค่ะ ค่ะ
แต่พอทำงานควบคู่กับระบบมอเตอร์แล้วเนี่ยเป็นสองร้อยห้าสิบสองแรงม้า
เออ โอ้โห แม็กขอบสิบเก้าเป็นตัว M Sport ด้วย
แล้วไม่พอนะฮะดิสเบรก M Sport นะครับโดดเด่นมากครับ
ค่ะ บอกว่าเพิ่งเปลี่ยนยางไปเอง
เพิ่งเปลี่ยนยาง
นี่ยางใหม่ กำไรนี่เป็นของลูกค้าเลยอ่ะ
โอ้
เป็นของลูกค้าแอดไมล์
เปลี่ยนยาง ยางขอบสิบเก้าเปลี่ยนใหม่ของมิชลินเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ถูกๆนะคุณชมพู
โอ้โห
เท่มากนะท่อคู่ด้วยคุณชมพู
ใช่ เป็นท่อคู่แบบท่อ
ท่อคู่จริงๆนะไม่ได้
คู่เลยข้อคู่จริงไม่ใช่แบบตกแต่งอืม
ไม่ได้ท่อหลอกนะ ไม่ได้ท่อหลอก ก็อุ้มลูกอยู่
นี่
ก็ปิดเองฮะ
สมกับเป็น รถ ที่ยุคใหม่จริงๆนี่
โอ้โหสุดยอดคุณชมพู
เทคเทคโนโลยีอัจฉริยะมากับรถ
มาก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 ตอบโจทย์การใช้งาน
ค่ะ คันนี้ภายในพิเศษไม่เหมือนคันอื่นค่ะคันนี้เจ้าของทำเป็นสีน้ำเง
น้ำเงินิ
นเป็น dark blue
น้ำเงินเทา รถรุ่นนี้เบาะนั่งสบายมาก
เมื่อเราเข้าไปดูนะคะก็จะเห็นความเรียบร้อยของคนที่เอ่อเป็นเจ้าของเดิมนะใช้งานได้อย่างดูแลรักษาดีมากสภาพใหม่กริบนะคะ
ได้ใช้ด้วยเหรอ
เข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกถึงความหรูหราแล้วก็โอ่โถงนั่งสบายในแบบฉบับของซีรีส์ห้าอ๋อมีซันรูฟด้วย
ครับ เบาะเห็นไหมเบาะสบายไหม ใช่ครับผม
อ่าตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นซันรูฟทำให้ ดูยิ่งกว้างขึ้นไปอีกนะคะ
นั่งสบายรับลมได้สบายเลยคุณชมพู
นี
อ่า
่
ทีเดียว
เปิดเปิดเลย
อ่า
โอ้โหอยากจะไปเที่ยวไม่เหมือนหน้าปัดรถก่อนๆเลยอะ
ใช่มันเป็นแบบ เป็น e-drive
มันว้าวทุกจุดเลยอะในส่วนของออปชันนะสามารถ search ได้นะคะในใน YouTube ว่าออปชัน ห้าสามศูนย์ อี M Sport นี่เป็นยังไงแต่ว่าเราเจาะลึกกับคันนี้เลยว่าคันนี้เนี่ยคุ้มค่ายังไง
คุ้มค่าเรื่อง
นะ ค่ะ
เงินเงินที่ที่คุณลูกค้าซื้อเนาะ
ใช่ประหยัดไปสองล้าน
เพราะว่าเป็นโชคดีมากโชคดีมากโชคดีมาก
ค่ะ ค่ะ
ดูแบบเขาการประกอบของเขานี่สุดยอดมากเลยนะคุณชมพู
มันแบบแน่นแล้วก็การประกอบ
อื้อหือ
คือประณีตนะคะ
โอ้โหวางแก้วน้ำได้สอง
ในขอวาง
สองใบอันนี้ชาร์จได้นะชาร์จได้นะเห็นเขาบอกชาร์จได้
ชาร์จ ชาร์จได้ไหม ชาร์จได้ wireless charging นะคะตรงนี้
ใช่
เจ้าของเดิมบอกว่ามีตัวนี้มาให้ก็คือเป็นตัว
บอกบอก
wall box นะคะ
นี่มูลค่าเจ็ดแปดหมื่นได้มั้งคุณบู
ที่ ที่ที่ให้กับลูกค้าด้วย แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อแยก เจ็ดแปดหมื่นเลยแต่นี่เขาให้มาเลยนะคะ
เจ็ดแปดหมื่น
fast charge และรีโมทเนี่ย
โอ้โหรีโมทนี่
ล้ำด้วยนะไม่นี่
ล้ำมากเป็น touchpad คุณบู
touchpad โอ้โห เหมือนมือถือเลยเนอะ
เหมือนมาก
โอ้โห เห็นความเรียบร้อยของเบาะด้านหลังที่ไม่มีริ้วรอยเลย ดูแลได้อย่างดีมาก
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบแปดกิโลนะฮะ
สามหมื่นสี่พัน งานค่ะ
ลำโพง Harman Kardon สิบหกตัว
survey มาแล้วว่าราคาคุ้มที่สุดแล้วนะคะ ของรถสีขาว คุ้มนี่คือถูกที่สุดแล้วอ่ะอืม
ตัวถังก็สวยนะ ตัว ได้ทั้งคุณภาพได้ทั้งราคาที่
ค่ะ ค่ะ
ที่คุณลูกค้า
ค่ะ
ได้ไปแล้วคุ้มค่ามากอะนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะก็